นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เธอทั้งหลายที่ตั้งใจรักษาความดีโดยเฉพาะ การสำรวมระวัง ในเรื่องของใจของเธอเป็นสำคัญ คือกลัวจิตมันจะเศร้าหมอง กลัวกระทบ กลัวคนที่จะมากระทบเราให้เศร้าหมอง สิ่งที่มันผ่านให้ใจของเราต้องกระทบรับรู้เนี่ยไอ้เรื่องดีมันก็มี แต่มันก็ไม่ได้เป็นดังใจที่เราคิดเสมอ ไอ้เรื่องเลวหรือเรื่องไม่ดีมันก็มาก ทั้งทั้งใจเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงอะไรหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราจะพูดวาจาที่ทำให้เกิดเรื่อง หลีกเลี่ยงในการกระทำที่ทำให้เราต้องเดือดร้อน เราจึงต้องมาสำรวมในอินทรีย์สังวร ความระวังที่เราจะไม่ไปประทุษร้ายคนไม่ไปประทุษร้ายสัตว์ ถ้าเราจะท่องกันเพียงเท่านี้มันก็ไม่สำเร็จเป็นผล เราก็ต้องคิดว่าสิ่งที่เราไม่อยากไปประทุษร้ายเขาเพราะว่าใจเรามันจะเศร้าหมอง ไปทำให้เขาเดือดร้อนเดี๋ยวความเดือดร้อนมันก็จะกลับมาทำให้เราเสีย เสียความสุขเสียความสงบของใจเราเองนั่นเราจึงต้องระวัง ต้องพยายามฝึกนะ เธอรู้อย่างนี้ไม่ใช่ว่ารู้แล้วแล้วจิตมันจะสามารถ ทำงานได้ตัวของมันเองมันไม่ได้มันต้องฝึก ฝึกจนฝ่ามันทำได้ตัวของมันเองได้แล้วนั่นแหละเธอเลิกฝึกได้ พอเธอเลิกฝึกจิตของเธอได้เธอก็หมดเรื่องภาระเหนื่อยไหมล่ะเขาเรียกว่าไม่มีกิจต้องทำไอ้คำว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาและจบกิจเป็นพระอรหันต์มันหมายความว่าอย่างนี้ คือเรื่องที่ต้องมานั่งระวังให้จิตคิดอะไรกับสิ่งที่กระทบมันไม่มี มันไม่ต้องมากลัวไม่ต้องมาระวังไม่ต้องมานั่งแก้ไม่ต้องหาเหตุหาผลให้มันไม่ต้องมานั่งพิจารณาให้ใจของเรามันเย็นลงหรือว่าดีขึ้นไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะอะไรมันรู้ครบแล้วมันคิดตั้งแต่ ในปัจจุบันอารมณ์ที่ไม่ที่กระทบแล้วว่ามันคืออะไร จบแล้วจบเลย ไม่มีเรื่องคาใจต่อไปกิจของใจมันจึงไม่มียังไงล่ะ อย่างที่เธอระวังในเฉพาะกรรมบทสิบอย่างเนี้ยถ้าเธอระวังจนทุกข้อในสิบประการเนี่ย แล้วเธอไม่ต้องมา ให้ใจของเธอ ต้องมาคอยให้เราสอน ต้องคอยให้เราต้องมาบอกเหตุบอกผลต้องมาคอยบอกมันว่ามึงต้องคิดอย่างนั้นมึงวางใจอย่างนี้สิมึงจะไปฟุ้งซ่านมันทำไมล่ะอย่างเงี้ยถ้าเราจะต้องมานั่งทำอย่างนี้ว่ากิจของใจของเราในการที่รักษาศีลยังไม่จบไม่สิ้น ศีลของเธอยังไม่บริสุทธิ์ ยังไม่สามารถทำให้เธอเนี่ยมีโภคทรัพย์ ยังไม่สามารถทำให้เธอเป็นผู้ที่มีความสุขในการรักษาศีล เห็นไหมล่ะจะสุขยังไงเธอยังฟุ้งซ่าน ในเรื่องที่เราเนี่ยไม่มีเจตนาก็ไม่มีเจตนาแล้วระวังก็ระวังแล้วดันไปฟุ้งซ่านไอ้เรื่องที่ไม่ยอมรับกฎของกรรม อย่างนี้ศีลทำให้เธอเป็นสุขหรือยัง ยังไม่เป็นสุข นั้นศีลของเธอถ้าทำครบถ้วนอย่างที่กล่าวมาจนจิตของใจของเธอเนี่ยมันไม่ต้องไประวังมันไม่ต้องไปสอนมันไม่ต้องไปบอกเหตุบอกผลมันแล้วนะ ขึ้นชื่อว่าอานิสงส์ของศีลจะทำให้เธอน่ะมีโภคทรัพย์ เธอไปไหนไม่ต้องกลัวลาภสักการะหลั่งไหลต่อเธอในทุกสถานทุกที่ ใครเห็นเธอก็รักเมตตาปราณี เธอจะขาดตกบกพร่องอะไรเทวาอารักษ์ทั้งหลายที่คุ้มครองดูตัวแลดูแลเธอเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือ ไม่ให้เธอต้องเดือดร้อนเพราะเธอเป็นคนทำไมเป็นคนดีเป็นคนมีศีลดีมีจิตใจเมตตา ปราณีอยู่แล้วไม่มีจิตสกปรกอย่างนี้เทวดาเขาก็รักไหมล่ะเขาก็รักเขาก็คอยคุ้มครองตัวของเธอจะไปไหนก็ไม่ต้องกลัวโภคทรัพย์มีตลอด เรื่องเรื่องของจนเนี่ยมันจนแค่เงินแต่เธอจะไม่จนคนดีที่ช่วยเหลือเธอ อันนี้มันมีแน่ นั้นความสุขก็เกิดจากการที่เธอมีศีลเพราะว่าจิตของเธอมันไม่มีอะไรแล้วนี่ไม่มีเรื่องต้องคอยระวังไม่ต้องมีเรื่องฟุ้งซ่านเพราะไอ้เรื่องทุกวันที่เราต้องเจอก็คือเรื่องกระทบ ไปกระทบคนกระทบสัตว์ ใช่ไหมล่ะเออมันทำให้เธอต้องเกิดสิ่งต่างๆที่เธอคิดไม่เลิก มันไม่หยุดคิดแล้วก็ไม่หยุดเลิกคิดเพราะมันยังตามคิดไปทั้งทั้งเรื่องทั้งหลายมันจบไปแล้วแต่เธอก็ยังคิดต่อไปจิอย่างนี้เธอมีความสุขได้ไหมล่ะไม่มีความสุขไปกินยังไม่มีความสุขเลยกินไปเธอก็พึมพำในใจของเธอไปกูไม่น่าเลยกูไม่น่าเผลอเลยกูไม่น่าประมาทเลยกินไม่ลง ข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่หลับ ไปดูหนังทีวีที่ไหนฟังเพลงก็ไม่รู้เรื่อง หาความสุขได้ไหมล่ะไม่ได้ นี่เรายกตัวอย่างความสุขให้เธอเห็นเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เรื่องราวเรื่องราวเหล่านี้มันตามมากวนใจเธอไหมล่ะ ไม่มีเลย ใจของเธอจะอยู่ตรงไหนเธอก็ไม่มีเรื่องเรื่องราวราวเหล่านี้ตามมารบกวนใจของเธออีก นี่เขาเรียกว่าสีเลนะสุขติงยันติ มันเป็นความสุขเกิดจากความสงบที่ไม่มีอะไรมากวนใจเธอแล้ว เธออยากทำอะไรในปัจจุบันนั้นเธอก็ทำด้วยความมีความสุขของเธอลาภหลั่งไหลมาตัวเธอด้วยความสุขก็ปรากฏด้วย แล้วที่ดีไปกว่านั้นคือมันเป็นบันไดทำให้เธอเดินไปถึงนิพพานได้ เพราะว่าอะไรจิตของเธอมันทรงพรหมวิหารสี่ไม่ขาด สมาธิของเธอทรงศีลบริสุทธิ์แล้วหมายความว่านิวรณ์ไม่กวนใจเธอง่ายๆปัญญาเธอดีมากเธอดีแน่นอน เมื่อปัญญาของเธอเกิดขึ้นได้เสมอต้นเสมอปลายไปเรื่อยๆว่างตรงไหนปัญญาก็ใช้ได้ว่างตรงไหนปัญญาก็คิดได้ปรากฏได้เธอก็จะเข้าใจในกฎของความเป็นธรรมดาเวลาฟังธรรมเธอก็รู้สึกง่าย เวลาพระท่าน แยกแยะให้เข้าใจในเรื่องของร่างกายว่าไม่ใช่เรานะลูกนะไม่ใช่ของของเรานะ มันไม่มีอะไรในเราเราไม่มีอะไรในมันนะเธอก็เข้าใจมันง่าย อย่างน้อยเธอก็เป็นพระโสดาบัน พอฟังอีกทีเรื่องเก่าเธอก็เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องฟังเรื่องใหม่แล้วฟังเรื่องเก่านี่แหละ เรื่องที่พูดเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่า ปัญญาเธอดีขึ้น เธอจึงพิจารณาจนแยบยลแล้วก็เป็นอรหันต์ได้เขาก็เป็นกันแบบนี้ เหมือนหลวงพ่อ หลายๆองค์ที่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมาละ เวลาฟังพระพุทธเจ้าจบแรกเป็นพระโสดาบันเออ พออีกทีหนึ่งพ่อมา ที่บอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอ หลวงพ่อยศใช่ไหมล่ะเออที่นี่ขัดข้องหนออย่างเนี้ยพอพระพุทธเจ้าทรงแสดงความเป็นจริงปั๊บใจของท่านก็หมดเรื่องเศร้าหมอง เห็นไหมท่านไปตามนึกถึงแล้วนะเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่นึกถึงแล้วเพราะมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรความจริงมันไม่มีอะไรที่ทำให้ใจของเราต้องไปคิดถึงทำไมเพราะมันมีเหตุมีผลของมัน พอท่านทราบความจริงเป็นเหตุเป็นผลปุ๊บก็เลยเลิกคิดเรื่องเก่า อยู่ในปัจจุบันอารมณ์ เห็นคุณของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตของท่านจิตของท่านก็เลยถึงความเป็นพระโสดาบัน พอพ่อมาตาม ก็เทศกันเดียวกันเรื่องเดียวกันเลยไม่ได้เทศเรื่องใหม่ แต่ว่าหลวงพ่อพระยศท่านฟังเรื่องนั้นกับคิดละเอียดกว่าเดิมเพราะตอนนั้นมันคิดดีแล้ว พอฟังใหม่ปัญญามันเกิดใหม่ใช่ไหมล่ะเกิดใหม่ละเอียดขึ้นอีกก็ทำให้ท่านน่ะเป็นพระอรหันต์ไปเลย มันไม่มีอะไรยากหรอกนะเรื่อง ที่จะบรรลุมรรคบรรลุผลน่ะแต่มันที่มันยากตรงที่จิตของเธอไม่ละทิ้งในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เธอไม่พยายามที่จะหักเรื่องราวทั้งหลายให้มันจบไปซะเพราะว่าอะไรเราอ่อนในเรื่องของการคิดที่ไม่ครบถ้วน ถ้าเธอต้องการให้ความคิดของเธอมันคิดดีและคิดได้อย่างครบดีแล้วก็พยายามฝึกสมาธิเข้า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็เอาไว้จับผ้าพระพุทโธก็เอาไปพิจารณาธรรมในอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ว่าไปมรณาก็ว่าไปอะไรก็ได้ต้องเยอะแยะ ที่เป็น สมาธิที่ทำให้เราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งและจิตมันสงบดีเราก็เลือกเอาของเราไป ทำไปแล้วก็มานั่งคิดเรื่องนี้ด้วย พอจิตสงบนะเอ๊ะพระเจ้าสอนแล้วนี่ว่าว่าอย่าตามนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว สงสัยอย่างนั้นนะแล้วก็ตามนึกตามคิดตามนึกตามคิดของเราบ่อยๆเข้า ไม่นานนักหรอกมันก็จะเริ่มจับใจเรา มันหนีเราไปไม่ได้หรอกเพราะเราจับอยู่กับมันตลอดเดี๋ยวมาจับมันแน่นๆเข้ามันไม่ยอมไปไหนแล้วมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ นะเรื่องการปฏิบัติไม่ได้มีอะไรยากไปหรอกนะ เพราะว่าไม่ได้มาต้องนั่งกันจนเป็นชั่วโมงชั่วโมง เดินก็ได้ยืนก็ได้นอนคิดเอาก็ได้ เวลาไหนที่ใจของเรามันยังมีอารมณ์กรรมฐานอยู่ตอนนั้นนะเราก็ดึงเรื่องคิดเอเราคิดเรื่องนี้เราจะคิดเรื่องนี้ก็ซ้ำไปทุกครั้งที่เรามีสมาธิที่จากการที่เราเอา กรรมฐานกองใดกองหนึ่งในอารมณ์นั้นนะเอามาดำเนินให้ใจมันสงบ ว่างจากนิวรณ์ไปก่อน แม้ว่าบางทีก็นึกถึงพระแล้วก็ภาวนาพุทโธบางทีเราก็นึกถึงทานของเราก็เป็นจาคานุสติบางทีเราก็อยากจับความว่างเปล่า อย่างนี้เป็นต้น เราก็มีสมาธิ มันไม่ได้ยากหรอกนะ เรื่องการปฏิบัติ ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเราก็เจาะจงไปเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องมันไปมันหนีเราไม่ได้หรอก เราทำทุกวันวันละต้องหลายหลายครั้งมันจะหนีเราไปไหน ถ้าตั้งใจนึกตั้งใจเอามาคิดมันมีทุกเวลา พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเวลาของพระองค์มีมีจำกัดจำกัดนี่เธอต้องทำเวลานั้นเฉพาะต้องฝึกเวลานี้เฉพาะที่ไหนเราต้องตรัสว่า ธรรมของพระองค์เนี่ยสามารถบรรลุมรรคบรรลุผลได้ทุกเวลา ใช่ไหมไม่ขึ้นกับกาลเวลาสมัย นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดง พระธรรมเทศนา เพื่อให้สติของเธอทั้งหลายพยายามได้พิจารณาถึงกฎของความเป็นธรรมดา ว่าการที่เราเกิดมาเนี่ยไอ้ความพลัดพราก หรือความสูญเสียสิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องมีกับเราแน่เป็นธรรมดา แต่ใจของเราเนี่ยจะกลับไปคิดอีกจะกลับไปนึกถึงมันอีกมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควร เพราะมันหมายความว่า มันผ่านไปแล้วเราจะกลับมาแก้ไขยังไงเล่า สู้เราทำสติของเราในปัจจุบันอารมณ์ให้ครบถ้วนตามความเป็นจริงทั้งหมดดีกว่า หลังจากนั้นเราก็จะไม่ต้องกังวลกับความคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ขอบารมีขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน คุณแห่งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุด พระพรหมเทวดาทั้งหลายได้โปรดมีจิตเมตตาสงเคราะห์เธอทั้งหลาย ขอให้ความตั้งจิตอัน เป็นเรื่องที่เธอปรารถนาโดยเฉพาะการประพฤติปฏิบัติใจของเธอ จงมีสติถึงพร้อมเสมอ จงมีปัญญาถึงพร้อมเสมอ จงเป็นผู้เข้าถึงความดีพร้อม เยี่ยงพระอริยสาวกตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผล ขอให้การปฏิปฏิบัติของเธอทุกคนจงเป็นผลให้เธอมีความอิ่มใจและชุ่มชื่นใจ และสามารถถึงได้ตามความปรารถนาของเธอเมื่อเท้าของเธอจะก้าวไปนั้นสถานที่ใด ขอให้การก้าวเท้าของเธอไปจงพบแต่ความสว่างไสวมีลาภสักการะหลั่งไหล มาสู่เธอไม่ขาดสายคำว่าไม่มี จงอย่าได้มาปรากฏแก่เธอทั้งหลายนับแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ถ้ายิงสัตว์ เปรี้ยงตาย ศีลขาด ถ้ายิงตูม เจ็บที่ขาไม่ตายนี่ศีลทะลุครับ นะ เพราะศีลด่างเนี่ย นี่เหรอมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกูจะเอาปืนยิงซะเลยจะทำท่างี้นะฮะแต่ไม่ยิง โกรธฮะโกรธโกรธแต่ว่าอันนี้เป็นศีลด่าง ศีลพร้อยก็ ไม่โกรธอะแต่ว่ามันมาอีกแล้วเหรอทำท่า ไม่ทำอะไรเลย ทีนี้ศีลพอบอกศีลบริบูรณ์ก็คือเฮ้ยมาแล้ว มานี่จะเอาข้าวกินนั่นมีเมตตาศูนย์ไม่มี ผิดศีลเลยเนี่ย
อ่า
ท่านให้เป็นระยะแล้วดีเหมือนกัน
ใช่เป็นอุปมา
ครับครับ
อุปมาให้เราได้ฟังถึงอาการ ของความตั้งใจของเราเนี่ย มันอยู่ระดับไหน
ครับ
ถ้าเป็นจริงเป็นจังก็ขาดเลย
ครับครับ
เอาจริงเอาจังนะก็เรียกขาดเมตตา
อ่า
ขาดกรุณากันไปเลยใช่ไหมล่ะหมอนะเออ
ครับครับ อ่า
ก็อย่างนี้แหละ ฟังหลวงพ่อชัดเจนดี
ครับครับ ก็เลยเห็นว่าเป็นเอ๊ะนี่น่า น่าให้ให้เรารู้กันเนี่ยมันก็ดีนะนะ
เออ แต่ว่าการรักษาศีลเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่ตัวตั้งใจ เราต้องมีความตั้งใจมั่น ถ้าตั้งใจไม่มั่นศีลก็ไม่สามารถจะสมบูรณ์ได้เพราะว่าสมาธิมันจะไม่เกิด พอสมาธิไม่เกิดปัญญามันก็ไม่ตามมาให้เรายอมรับกฎของธรรมดาไหว
ครับครับ
ถูกไหมหมอเราสักแต่ว่าทำเนี่ยมันไม่มีสมาธิหรอก แต่ถ้าเราตั้งใจมั่นเมื่อไหร่สมาธิมันจะเริ่มเกิดเป็นสมาธิแล้ว อย่างน้อยสมาธิพอเราตั้งใจมั่นในองค์ของศีลข้อใดข้อหนึ่งแล้วห้าข้อที่เราพยายามตั้งใจมั่นเราไปนะ พอมันเต็มที่ก็มันก็เรียกเข้าปฐมฌาน พอเข้าเขตปฐมฌานปั๊บปัญญามันเกิด
อ๋อ
มันก็จะไม่ฝืนกฎของธรรมดา แต่ช่วงที่เธอตั้งใจยังไม่มั่นคงนัก สมาธิของเธอก็ยังไม่ถึงขั้นปฐมฌานปัญญาของเธอก็จะไม่เกิดที่จะยอมรับกฎของธรรมดาเพราะนั้นเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาเธอจึงหวั่นไหวต่อการที่ เธอไปทำให้ศีลของเธอรู้สึกมันขาดรู้สึกมันด่างพร้อยรู้สึกว่ามันบกมันพร่องหรือว่าทะลุ ตรงนั้นนิวรณ์มันถึงเกิดขึ้นมาจากใจเรา
ครับครับ
ถูกไหมหมอ
ครับ
ศีลของเราก็เลยไม่บริสุทธิ์ นั้นถ้าเราจะเริ่มต้นทำให้ศีลของเรามันบริสุทธิ์เธอต้องตั้งจิตมั่น นั่นมีอยู่แค่นี้หลักของการรักษาศีลตั้งจิตมั่นคืออะไรตั้งจิตมั่นว่าจะไม่กระทำด้วยตัวเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้ใครทำ ไม่ยินดีที่เห็นคนอื่นก็ทำ นั้นการรักษาศีลมันที่มันไม่ได้ผลก็เพราะว่า ความตั้งจิตมั่นของเรามันไม่ได้เกิดขึ้นมั่นคง ถ้าเราตั้งจิตมั่นมั่นคงไปเรื่อยๆมันจะเป็นสมาธิ เพราะสมาธิก็แปลว่า จิตตั้งมั่น
ครับ
อ่า พอมันสมาธิมันเกิดถึงขั้นปฐมฌานคือว่ามันไม่มีอะไรละที่จะมา เกิดความรู้สึกกระสับกระส่ายต่อการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปเวลาทำอะไรปุ๊บมันก็ทำด้วยความมั่นคงอย่างนั้นลงไป
ครับ
ถ้าคนจิตตั้งมั่นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอารมณ์เดียวคืออารมณ์อุเบกขาลมมันอยู่ในปฐมฌานถูกไหมหมอ
ครับ
มันจะต้องมีวิตกวิจารคือมันพิจารณาแล้วใคร่ครวญดีแล้วว่าเราหนึ่งเราไม่ทำนะ งั้นเวลาเรารักษาศีลสิ่งแรกที่เธอจะต้องมีกันคือจิตเธอต้องตั้งมั่นลงไป เธอจะย่อหย่อนในการระลึกนึกถึงสิ่งที่เธอจะละเว้นไม่ได้ จนฝ่าสิ่งนั้นมันจะทรงตัวแล้วมันเกิดปัญญาขึ้นมาได้เอง ดังนั้นการที่จะเข้าถึงศีลให้บริสุทธิ์เธอจะต้องประกอบด้วยจิตตั้งมั่น อันดับแรกเลย เอาจริงๆนะ ฉันจะเอาจริงๆนะข้อนี้ฉันจะรักษาให้ขาดเลยฉันจะไม่ยอมให้มันด่างไม่พร้อยไม่มีข้อใดตกบกพร่องไม่ว่าใครจะมาอะไร อย่าลืมศีลนี่นะมันจะสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ต่อเมื่อสมาธิมันทรงอยู่ขั้นปฐมฌาน
อืม
และจะดูได้ว่าถึงปฐมฌานก็ตรงที่ว่ามันไม่มีนิวรณ์คือไม่ฟุ้งซ่านไม่ลังเลสงสัยต่อการปฏิบัติตัวของเราลงไป มันคิดเฉยๆไม่ได้ คิดเฉยๆมันไม่ได้เกิดสมาธิมันเกิดอะไรรู้ไหม มันเกิดแค่ศรัทธา เธอแค่มีความศรัทธาว่าเธอตั้งใจรักษาศีลแล้วเนี่ยเราจะทำให้ความดีของเรามีอยู่ เราก็เลยเชื่อตัวเองว่าเรามีศีลอยู่ แต่จริงๆเธอไม่มีสมาธิเพียงพอที่จะ เห็นผลของศีลที่เธอรักษาว่าทำมาให้เกิดความสุขแก่เธอยังไง
ทีนี้มาพูดถึงศีลผมก็เลยถาม แค่แค่ศีลด่างศีลพร้อยเหมือนกันนะ มีคนเขาเล่าไปเขาบอกว่า มี แม่ชี เขาบอก ไปซื้อ จะไปซื้อปลาที่ตลาด แต่ว่ามันปลายังเป็นอยู่กระดิกกระดิกดิกแต่ว่า มันมีไข่เรื่องอะไรอ้วนหมีพีมันจังเลย เขาบอกเอาไหมคะ แม่ชีบอกไม่เอาทำไมอ่ะก็ปลามันยังเป็นอยู่เนี่ยไม่เอาฉันไปละ ไปไป พอจะเดินจะกลับวัด สำนักชี เอ๊ะ ปลาตัวนี้ตายไปแล้ว ตายไปแล้วเขาก็ซื้อ ก็ ก็มีปัญหาว่าถามว่าเอ๊ะชีคนนี้เป็นแนะหรือเปล่าให้เขาฆ่าเนี่ย แต่ตัวเองมันไม่ไม่ได้แนะเนื้ออะไรไม่ความว่าพูดไปตรงไปตรงมา แต่นี่คนก็สงสัยว่า ชีคนนี้จะผิดหรือเปล่าว่าไปแนะให้เขาฆ่าหรือเปล่าว่ามันอ้วนผีมีมันดีแต่มันยังเป็นอยู่เนี่ย เขาก็เลยฆ่าซะเลย แกก็ กลับมาอาจจะซื้อก็ได้เอาเราซื้อที่จริงๆอ่ะ แล้ว อย่างนี้หมายความว่าคนที่ทำเนี่ย บริสุทธิ์ใจเราไม่ได้คิดว่าจะให้เขาฆ่ามันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรา
ก็เอาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสยังไง มันก็จบแค่ตรงนั้นแหละ
แต่นี่ถ้าแม่แม่ชีสงสัยแล้วมันก็
ก็ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ก็เรื่องของแม่ชีที่จะไม่มีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าก็เท่านั้น สำคัญอยู่ที่นี่นะ เราปฏิบัติเราถ้ามีความศรัทธาเชื่อในความดีพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เราก็สบายใจง่าย เราสามารถจะปฏิบัติตัวง่ายอะไรใช่แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกใช่แล้วก็ทำใช่ พระเจ้าบอกไม่ใช่เราก็ไม่ใช่พระเจ้าบอกดีแล้วก็ดีพระเจ้าบอกไม่ดีแล้วก็ไม่เอา พระเจ้าบอกไปเนี่ยทำอย่างนี้จะตกนรกเราก็ไม่ทำ พระเจ้าทรงตรัสทรงมีเหตุมีผล หนึ่งทรงตรัสเพื่อให้เรานั้นไม่มีความทุกข์สองทรงตรัสให้เรากระทำลงไปได้มีจิตใจเมตตาและกรุณา เป็นหลักภายในศีลนะก็จะมีอย่างนี้ถ้าเราทำด้วยความจิตเมตตาจิตเป็นกรุณาเราทำด้วยความไม่มีเจตนาจะกระทำให้ทำให้เกิดความเกิดโทษกับใครเพราะเราไม่ได้ขาดเมตตาไม่ได้ขาดกรุณา เราก็ปฏิบัติตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธประสงค์สั่งสอนแล้ว เราก็ไม่ต้องสงสัย เราทำให้มันเป็นสุขนะเพราะเรามีเมตตาใช่ไหมล่ะ เรามีกรุณาจิตเราเป็นสุขนี่หมอเราไม่ได้ทุกข์นี่แต่ถ้าเราทำด้วยความขาดเมตตาเรารู้สึกเร่าร้อนจิตใจเรามีความทุกข์ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้เราไม่ควรไปทำ เชื่อพระพุทธเจ้าสิ พระเจ้าตรัสยังไงก็เป็นตามนั้นเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสมันมีเหตุมีผล มันมีครรลองให้เราได้ปฏิบัติเราจะได้ไม่เห็นผิดถ้าเราเห็นผิดในครองธรรมแสดงว่าเราไม่ได้เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มาเป็นเครื่องวินิจฉัยพิจารณา เราพิจารณากันเอง อย่างนี้เธอเนี่ยขาดปกพร่องในกรรมบถสิบข้อสุดท้าย เธอรักษาไม่ได้แน่ คนที่รักษากรรมบถสิบข้อสุดท้ายได้คือในมโนกรรมเนี่ยเขาจะมีว่ามีความเห็นถูกในครองธรรม ถูกไหมหมอ
ครับ
อ่าความเห็นถูกในครองธรรมก็หมายว่าเธอเห็นตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างอื่น คนเรามีกรรมทำเพราะทำเพราะกรรมเกิดมาเพราะมีกรรมมันมีเหตุมีผลว่าทำอย่างนี้มีผลอย่างนี้จริงๆทำอย่างนี้เกิดอย่างนี้จริงๆเราเชื่อเดี๋ยวไม่สงสัยไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวกรรมไม่เกี่ยว เราเป็นคนทำมันเกี่ยวอะไรกับกรรมเรา เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นต้นหมอ
ครับ
นั้นการที่เธอจะทำจิตของเธอให้มีความละเอียดเธอต้องจับจุดให้ดีนะ ว่าสิ่งหนึ่งที่เธอยึดถือเป็นสรณะเนี่ยเธอยึดถือจริงๆหรือเปล่า ยึดถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงๆหรือเปล่าถ้าจริงเธอจะต้องมีการรับฟังแล้วคิดตามมีเหตุมีผล แล้วก็พิจารณาตามสิ่งที่เป็นสติปัญญาของเธอได้เกิดจากการตั้งมั่นเป็นสมาธิเธอก็ย่อมจะรู้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยมันจริงเพราะมันมีเหตุมีผล มันมีสิ่งที่บ่งบอกว่าที่จะเกิดอย่างนี้เพราะเรามีใจตั้งใจอย่างนั้นเรามีตามความตั้งใจเมตตาเรามีความตั้งใจกรุณาแล้วเราจะผิดอย่างไรล่ะ เราไม่ได้มีใจคิดทำร้ายเขาด้วยความโหดร้ายเหี้ยมโหดขาดความเมตตากรุณาตรงไหนถูกไหมล่ะเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นเราก็ไม่ผิดสิ มันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะเราทำด้วยความเมตตาจะผิดตรงไหน ถูกไหมล่ะหมอ
ครับ
ความเข้าใจต่อคันลองของธรรม อันเป็นมโนกรรมข้อสุดท้ายเนี่ยมีความเห็นตรงไม่เห็นผิด ตรงตามนั้น ตามที่พระเจ้าบอกในศีลแต่ละข้อละข้อละข้อว่าศีลเป็นอย่างนี้การปฏิบัติในศีลมีเจตนาอย่างนี้มีความเมตตาเป็นเครื่องเดินมีกรุณาเป็นเครื่องปฏิบัติ มันเป็นอยู่อย่างนั้นมีกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์อย่างนี้อย่างนี้เราไม่มีเจตนาเราไม่ได้ตั้งใจมันเกิดได้เพราะมันมีกรรมเป็นของของตนเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้นหมอ กรรมบทสิบมันจึงเป็นกำลังสำคัญ แล้วเราไม่ได้เชื่อทรงเดชนะเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสอนมันมีเหตุมีผลมีที่คิดมีที่ควรปฏิบัติมีแล้วมันเกิดอะไรตามมาก็ทรงตรัสหมด เป็นอย่างนี้ ข้อยากอ่ะคือกรรมบทสิบ อืม จะมีหรือยังล่ะ ไม่มีเห็นไหมล่ะ มันไม่ยากเลย ก็บอกแล้วว่าสรุปเลยนะเดี๋ยวจะเย็นไป ขอให้จิตของเธอตั้งมั่นลงไปเถิด ในข้อปฏิบัติในศีลของเธอที่ตั้งใจรักษาเอาบัญชีละข้อก็ได้ ทีละกี่ข้อก็ตามใจเธอนะ แต่ตีให้มันเต็มกรรมบทสิบไปเลย ไม่ต้องเอาแค่ศีลห้า แล้วก็ตั้งใจทำมันลงไปทำลงไปแล้วดูที่ใจเราเนี่ยมันมีความเห็นผิดบ้างไหม ยังเชื่อคนอื่นไหมยังฟังคนอื่นแล้วเอามาเป็นเหตุเป็นผลของตัวเราเองไหมเธอเชื่อพระพุทธเจ้าหรือเปล่า มันต้องเอาตัวนี้มาตัวกลั่นกรองว่าเราสะอาดบริสุทธิ์ในความเห็นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนหรือเปล่าต้องมีนะ มันต้องมีใครคนในมโนมโนธรรมของเราว่ามีสิ่งนี้เป็นธรรมไหม มีความอยากได้ของคนอื่นไหม มีจิตคิดจะพยาบาทอาฆาตใครหรือเปล่ามีไหม เออมันไม่มี มันไม่มีก็เราเริ่มที่อะไรเราเริ่มที่จะมีความสุขต่อการระมัดระวังในข้อปฏิบัติและ อย่างน้อยเราไม่มีความอยากได้อย่างน้อยเราโกรธเราก็ไม่ได้พยาบาทอาฆาตใครเขา เอาเฉพาะเรื่องศีลนะ เรื่องอื่นเธอยังไม่เธออาจจะขัดแย้งเธออาจจะยังยอมรับนับถือคำพูดหรือคำอธิบายของคนอื่นไปก่อนอันนี้กำลังสมาธิเรายังไม่ได้เจาะจงไปตรงนั้น แต่ตอนแรกๆเราเจาะจงเฉพาะศีลลงไป เราก็เอาแค่ศีล อันไหนที่เป็นทรงตรัสในเรื่องของศีลยังไงแล้วก็เอาแค่นั้น เชื่อเท่านี้ก่อน ไม่อย่างอื่นอย่าเพิ่งไม่มั่นใจก็ได้เพราะว่าปัญญาเรายังคงควานหาความจริงไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะเอาตรงนี้ เอาให้เราเป็นผู้ที่พ้นอบายภูมิไปให้ได้ให้ได้กันแล้วกัน ลองดูใหม่นะ เริ่มต้นอย่างคนไม่มีเลยนะอย่าคิดว่ามีนะเริ่มใหม่ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปกรรมบถสิบของเราจะรักษาตลอดชีวิตตั้งท่าไว้อย่างนั้น แล้วเราก็ตั้งจิตตั้งมั่นไว้เลยว่าข้อไหนล่ะ ที่ต้องระวังมากกับเพื่อนในบรรดาสิบข้อนี้ เอาสักข้อหนึ่ง ที่เสี่ยง เสี่ยงต่อการพลั้งเผลอ เสี่ยงต่อความคุ้นเคยของเราเล่าข้อนั้นเลยเอาหนักก่อนเลยไอ้เรื่องเบาๆไม่จะไปทำมัน ก็ลองตึกนึกพิจารณาเอาดูนะ